ว่าแต่ว่าแต่เรากดสามนะ
มันทอโดโลชานหายเหรอ
เออไวจังวะ
บักไอสัตว์
ไม่ให้กูแดกข้าวเหรอกดรัวๆเนี่ย
แดกข้าวได้เล่นไปแดกไปอะ
เออ
ไม่ได้เตรียมจานอะไรเลย
ใช้มือดิคนไทยเขาใช้มือกินเนี่ยเจอที่ไหนอะไม่ใช่ที่เดิมไอสัตว์ที่ไหนไม่รู้
โอ้โหได้เจอ
โอเคไม่เป็นไรเราถือว่าเราชนะเราชนะตาสุดท้ายเมื่อกี้
เดี๋ยวไอ้เราแย่งกลางกูด้วยดิเฮีย แย่งกลางกูอีกสัตว์ไว้
ไอพวกแย่งกลางเนี่ยเอาไงอะไอแมทเมดมึงอย่ายอมดิไม่เคยสอนให้มึงยอมนะเว้ยถ้ามึงจะไปกลางอะเออไปเลย
เอางั้นเหรอ เอามาละ แม่งไอ้เฮียมาดิ
ไม่เคยมีในพจนานุกรมในการที่แบบเราหลีกให้คนอื่นอะ
เด้งยิงเวเปอร์แม่งเลย
แพทนี้มันแพท
จริง
สัตว์อ่ะดิ
เออเอาดิเอาดิอ่ะ
จริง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 อะดิ
เอาดิ เอาดิ
ไอ้เต้ยเขาเอมเบอร์มาแล้วไอ้เหี้ยไอ้แบนแบ็คนัทกูไอ้สัตว์เลด
เลือกตัวไอ้สัตว์ไอโออีกหลบไปไงพอมึงกดปุ๊บมันหลบไง
หลบหลบทุกคน หลบทุกคน
ดักเซียซับห้าแป๊บนึงกูไม่รู้เล่นอะไรเมดูซ่าดักเซียมันซับห้าด้วยเหรอวะนี่กูคุยกับใครเนี่ย ตัวอะไรดีวะ แม่คุยเหมือนคุยกับขี้ตี้นี้ไอ้เหี้ยมึงคนไทยทำไมมึงปากมึงอมอะไรวะมึงไม่คุยกันวะไอ้เหี้ยมึงปากพวกมึงอมอยู่ใช่ป่ะกูรู้ไอ้เหี้ย
แล้วทำไปเล่นทิปเปอร์ซอโง่ปะเนี่ยกูเป็นไอโอมกดทิปเปอร์ซอไอ้เต้ย
ทำไมอ่ะ
มันคู่กันที่ไหนวะ
มัน skill แรง skill สามมึงอ่ะรู้ปะเนี่ยไอ้นี่ควายชิบหาย
เฮ้ยรับรับเรียไปไหนเนี่ยรับเรียไปไหนเนี่ยทับห้าเหรอ
แล้วเจอสภาสภาที่แปลว่าสิ่งสิงสู่อยู่ในป่า
ลงยาร้อยนี่ nerf ปะ
มึงใส่ตัวเองก็ไม่
ถามช่องแชทที่ผู้รู้ผู้ผู้รู้อะแล้วใส่คนอื่นอะ
nerf ไปดิ ใส่คนอื่นหายไป ระยะเวลาหายไปครึ่งหนึ่ง
ก็คือ nerf
nerf ดิเฮียหายไปมัน buff มั้งไอสัตว์ก็บอกอยู่มึงนี่คิดวิเคราะห์แยกแยะไม่ได้เลยนะ
แล้วทำไมต้องขึ้น กูถามมึงดีๆขึ้นเสียงทำเหี้ยเนี่ย
อ๋อโทษโทษ
ถามดีๆเนี่ย
โทษโทษ nerf ครับ
ความดันขึ้นหมด
nerf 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 เฮ้ย up สามมาแล้วว่ะลืมลืม
โอ้ชิบหายมันเป็นตัวตีใกล้อัพสามมึงแล้วบอกกูเล่นเป็น
กูบอกมึงตอนไหนว่ากูเล่นตัวนี้เป็น
มึงบอกกูอะว่าตัวนี้กด
มึงไปยืนฝั่งซ้ายสิกูซื้อ stick มาเนี่ยแล้วก็โดนสองไง
แล้วกูไม่มีสติ๊กไงกูก็พยายามหลบอยู่เนี่ย
มึงก็ไปฝั่งซ้ายดิเออ
เห็นปะเนี่ย
เนี่ย รู้ว่ายังมาเลงใคร
สองห่อใส่ไข่กูเหรอไอสัตว์ ถ้ามึงอัพสองอัพหนึ่งมามันตายละ
กูรู้ แต่กูบอกไปแล้วไงว่ากูอัพผิด มึงจะเอาอะไรกะ ยัดแม่
โอ้โหกูกูตาย
เหี้ยนี่มันกัดเย็ดแม่ฆ่าเลยมั้งเนี่ย <laughs> โอ้ถ้ามึงจะว่าสกัดขนาดนี้ไม่ดิกดิกดีกว่า
เหี้ย
มึงก็หลบไปดีไปดีมันไม่ใช่ปัญหาของมึงหรอก
เล่นทิปเปอร์ซอยไอ้แครี่ฝั่งตีคีป
อ่ะกูมาละ
แต่งให้งามๆเลยเพื่อน
กูมาละ มาแล้วไง กูมาแล้วไงเป็นไงเฮ้ย เย็ดแม่
ไอ้โวยวาย
ดีๆหน่อย เนี่ยแล้วมึง
อ้าวมึงเหี้ยของมึงไว้เต้ยเย็ดแม่ ไอ้เต้ยช่วยกูด้วยมึงดูดิมันอาคมใส่กูดูดูดิ อาคมเลยไอ้เหี้ย
ถ้ามึงหลบได้มันก็ไม่มีปัญหาหรอกไอ้เหี้ยเอาจริง
มันหลบยากไอ้เหี้ย เล่นคนเดียวได้ปะกูขอกินข้าวแป๊บนึง
ได้ มึงไปขี้ด้วยเลยสัตว์ โดนคอมโบแล้วมึงอ่ะ
วุ่นวายชิบหาย
แม่ดูแลกูไม่ได้เลย กูขอเลเวลด้วยแค่นั้นแหละ กูขอเลเวลด้วยเพื่อนอามัน แทงคีบไปดิเดี๋ยวกูลากคีบให้ มันมันบล็อกว่ะ กูกระตุกมากเลยตอนเนี้ยแบบกระตุกสัสๆอ่ะ
เกมมัน beta test อยู่ไอสัตว์มึงก็รอดิเปิดจริงมันคงแก้เกมเนี้ย
นี่เกมฟรี มันทำอะไรวะเต้ยมันโต้หลุดไอ้เหี้ย มันถูกไปแล้ว
โอ้ยมึงอย่าแจกดิ
ดูแล ดูแลกูไม่ได้เลย
เอากุงก้ามารวยดิแบบเนี้ย อ่ะ
ลีน่าวาร์ปลีน่าวาร์ป
ลีน่าลีน่า
ดูเฮดนะดูเฮดนะ
คอมโบ
เอ้ยสวนเปล่า
อะไรวะ
เดี๋ยวสอนดิ
สวนเหรอ
ฮัลโหลให้
เออจะปัดให้ คู่เลยเปล่าไอ้เหี้ย เนี่ยทั้งคู่เลยเปล่าปาดไอ้เหี้ย อันนี้ก่อนปะ
โลหลุดแล้วดิ
ตายคู่ไอ้เหี้ยสู้หลุดแล้วไอ้สัตว์
ไม่น่าตายปะ
เอา ไปไปพอแล้ว โอ้ย
จบไปดิเราว้าบอกด้วย
โอ้ย
ไง ก็ผมปั้นให้พี่ผมระเบิดไง
เป็นไงอะ เฮ้ยกูแม่งแบก
เฮ้ย ปีศาจเลื่อยอาละวาดชื่อคลิปไปเต้ยยูทูบเอาเลย
ปีศาจเรื่อยแล้วว่า
ปีศาจเลื่อยอาละวาดกูคิดกูคิดชื่อให้ละ
คิดคิดชื่อไปละ คิดชื่อไปละ
เออ
โอ้
เหี้ยเหรอวะสัตว์
บอกไอ้ตัวเออต้องตั้งชื่อคลิปดีๆได้สัตว์กูตั้งชื่อให้แล้ว
ไอ้เรื่อยอะไรว่า
ปีศาจเลื่อยอาละวาดแค่นั้น
เออร้านไลน์มันลดลงผมไม่ชินเลยว่ะเอเบอร์
ปีศาจเลื่อยกูดิบเซฟกูเดี๋ยวนี้อุ้ยแม่งโอ้ โคตรสุดอะ สวยแล้วเพื่อน
เอ๊ะ save มึงละ
เอ้ยมันมันวิ่งไปนู่นเลยอ่ะ
มันเซฟกู
เอ้ยถูได้เต้ยถูได้เต้ยเอามา
ไง
เดี๋ยววะ
save ละ
เจ็ดแม่ กลับกลับกลับไม่ได้
เฮียมีคนเซฟ
ไอโดนฉีดไอ้สัส
เฮียโชคดีใช่ไหม
โดนฉีดไอ้สัส
ป่วยกูสี่ยัดแม่ช่วยกูไม่ทันนะมึงอ่ะดีนะอีกฝั่งช่วยกู
โอ้กล้ากล้าดีกว่าเต้ย ไอ้มันฆ่าทุกคนเลยว่ะเฮีย
เฮีย
Regen ah ah regen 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 regen.
ได้ทำคลิปอยู่
รีเจนรีเจน
ดีเจนอ่ะ
ผมไม่อยู่ตรงนั้นนะ
ประโยชน์และอะไรอ่ะ
เซฟดิเพื่อนยิว
ไปแล้วไป ดีไว้ โอ้ย เย็ดแม่
โอ้ยเอาขาสวยสัตว์
ไม่ได้ฆ่าใครเลยเกมนี้ไอ้เหี้ย
หมดเลย
ลัดไปหมดเลยดิไอ้เฮียเนี่ย
กูฟิวโหดปะ
เออ
โหดมากเพื่อน เท้าเกี่ยวอ่ะความลับอ่ะ
เออ
ตัวอะไรแวบๆเมื่อกี้
เปิดไมค์ด้วยดักเดีย มันเปิดไมค์ด้วยเมื่อกี้
งงงงไอ้งงตัวไอ้เหี้ย
พี่มันเปิดไมค์ด้วย
ไม่ตาย
สอนสายเหี้ย
กูตายเลย
ไปดีกว่าแยกย้ายดีกว่า
โทษนะไปดูเมื่อไหร่มันจะมาช่วยเราวะ
มันบอกวัน เอฟ เค ฟาร์ม
ปิด
นี่ไงสัตว์
ถ้าเป็นสามไอเมื่อกี้รอด
หวยเอ้ย
ถ้าเป็นสามถ้าเป็นสามไอมันจะ
ไอโอกาสไอสัตว์
ถ้าเป็นสามไอมันจะดึงเบรกต้นแล้วกดวาร์ปไม่โง่แบบนี้หรอก
นี่
ตายเลย
ไอ้เหี้ยโง่ชิบหายวาร์ปควายๆอย่างนี้ จริงไหมเนี่ยไอ้เหี้ยมึงขี้กลัวยังวะ ตลาดมันลังไปไอ้เหี้ยให้พี่บอกเป็นดีกว่า โอเคป่ะเต้ย
โอเคเลยเพื่อน
กูบอกแล้วคอสตาร์เดโตมันตายหาไปแล้ว
เออทำไมถ้าไม่มีของมันจะเอาโรทันได้ไงวะ ลืมดูไอเทมมัน
ไหวเหรอวะ
เอาโรทันทำไมวะ
แล้วมันเปิด skill skill หนึ่งด้วยว่าเป็นควายว่ะอยากอย่าเลย
no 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 no
มันเปิด skill หนึ่งยิงโรชานอะ
อีควาย
ไอ้เหี้ย
ชิบหายแล้วไง
มันจะเจ็ดพันแล้วนะเว้ยมันต้องเล่นเป็นดิ
เล่นเป็นเฮียอะไรมันยังเปิด skill หนึ่งยิงโรชานอยู่เลย ว่าทำไมแม่งยิงเบาจังวะ
โดนแรดขี้แตกแล้วไอ้เหี้ย
ตาย
แต่กูตายแล้ว
Push then doesn't mean that.
Shut the fuck up bro How long bro
But I don't know, bro. I want to fight, bro.
เอาเขียวมามา
ไอ้ยังไม่ตายวะเหลือเชื่อสัตว์ กำลังอีก
เออสู้ๆ
The red how?
ไอ้เหี้ยแม่งก็พูดได้มันก็เป็นคนนี่หว่า
ไอ้เหี้ยนั่นมันไปดิฟแล้ว
มันใจแบ็คคิงมาไปแล้วแม่เม็ดกูมีเจม
ออกป่าแล้วมีเสื้อไฟนะเดี๋ยวกูเอาเสื้อไฟไปให้ก็ได้
ไอ้ไม่งแรดทั้งวันเลยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนี่แม่งอะไรเนี่ย ว้ายิงนกกูเฉยเลย
โคตร
เดี๋ยวกูเอาเสื้อไฟไป
โคตรดวงสวยอะ
ห้าวลอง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 
แล้วใส่กู แล้วใส่กูอีกไอ้เหี้ย
Twelve inch.
ห้าวลองห้าวลอง
คนเหี้ยไอ้ขายาวสิบสองนิ้วไอ้สัตว์บ้าเปล่า เย็ดแม่ เหี้ยบ้า
ไอ้เหี้ยมัน ยาวไป ยาวไป
Go fight bro.
Go, go fight, go fight.
Yeah, go fight. Avoid ว่ะไอ้นี่กูต้อง avoid เลยตัดแม่ง โอ้โหทีมแม่งมึงดูดิ เฮ้ยไม่ดูเป็นที่อะไรตายอ่ะ
ไม่ไปเลยเต้ยไม่มีไม่มีหน้าตรงนี้
ไอ้กูตีอยู่ไหนวะ
มึงไม่ช่วยกูไว้เฮีย ไอ้พี่ไหนแม่งสองห่อใส่ไข่กูแล้ว
พี่นายต๊อกเหรอ
เออ
อ้อมันตายอะไรกูจังเลยสัส เอาล่างแนทแล้วเว้ยเฮ้ย เออเอา
Fuck the damage.
มันตกใจเว้ยใช่
ไม่สนใจกูเลยย่าช่วยด้วยไม่มีใครดีลงมาเขตมาเลยเหรอ
ไอ้แมนเมดไหวเปล่า
ตาย
โอเคตายนี่หว่า ไอ้ไทยให้ตายเนี่ย เย็บแมว
ไอ้แมนเมด
ไอ้เหี้ยตำรวจ
ดักโอ้โหดักเทียยัดแม่ กูเผามันไปแล้ว
ดีหน้ามาเยอะ
ตาย
ปอมล่างไปไหน
ตาย
ไอ้เหี้ย เดี๋ยวนึงเดี๋ยวเขียนไปนึงรีรีก่อน
มานาผมไม่มีว่ะ
เอายังยัง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยไปไหน
แก๊งคอเย็นมาหรอวะ
เดี๋ยวแล้วเราที่ไหนวะเอาดิ
เจ็บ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 
Tether, tether me.
แล้วต้องกลับอ่ะ
แล้วกลับแล้วกลับเหอะแล้วกลับเหอะแล้วกลับเหอะ
สวย
ต้องไปเถอะ
ไม่ดูมึง
ยังไม่ได้ร้องขอชีวิตอีกนะเว้ยชีวิตเนี่ยขยะขนาดนี้อยากอยากอยากมีชีวิตต่ออีกไอ้เหี้ย
สัตว์ดีวะ
อย่าหลงรักคนที่ไม่เห็นคุณค่าเตะจงเสียพัน
ตายหาเบอร์
โอ้
ห้าให้กับความเงี่ยน ขอบคุณครับโทอิคสามมาร์เก็ตรีเดอร์
ปวดหัววะเหี้ย
เพราะว่ามันมีคนเล่นในโอมีห้องไหม เสียงเพลง
โอ้โห
ไม่เชื่อเนี่ย
มีหวานไหม
โอ้
ไม่มึง
ว่ามันบินเข้าไปแบบ มันว่ามันบินเข้าไปแบบเท่ๆแน่เลยเต้ย เชื่อกูดิ
ไม่มึงไปไหน เออยิงไปดิ
มันบินเข้าไปแบบเท่ๆกูบอกแล้วกู
ยิงไปเออเออยิงไป
อ่านขาด
วนซ้ายขวาซ้ายขวาไปดิเอาดิ
กูจะตายแล้วกูเจ็บ
ใครจะตายนะ
กูตีให้กูมีแบทเชอร์ไง ดูดิอ่ะ กูเจ็บ
ที่ร้องอย่างวะไอ้เหี้ย
ดูดิอ่ะ triple kill อะตัวแบกอะ ไปไหนเนี่ย
มันไปไหนแล้ววะ
มึงอะไปไหนเนี่ย
ไม่ไม่เคลียร์คลิปก่อนไง เร็ว
<laughs> เสียงได้แค่นั้นเหรอ เห็นเลยเฮีย ไม่ไหวกับเมดูว่ะ สี่สิบมาสามสิบยี่สิบแปดนาทียังแบบว่าออนไลน์ไม่ได้อะ
เหี้ยชาวบ้านเขาสิบหกนาที เมตาไอ้เหี้ย
เรียกตามไปมึงยังไปสอนคนอื่นอีกเหรอ ไอ้เฮีย มึงนั่นแหละ
ถามอีกครั้งลอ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 ง
ตัวร้ายหยอก
Go down, go down, five.
ไปสอนคนนู้นคนนี้ออกอะไร มึงแม่งอีตัวดีไอสัตว์เมดูไม่เปิด skill สามไอ้เหี้ย
แล้วจะปิดทำเท่ทำไมวะ
เฮ้ยเมดูลาก่อนเพื่อนเจอกันใหม่โลกหน้าเลยมึงกับกูอะ
มันปิดทางเลย
เอาบอยดิมึงรอเหี้ยล่ะ มึงจะเก็บไว้เหรอ
สัตว์ ไม่เหี้ยเลย
มาไอ้เหี้ยอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเจอ
ซื้อมาแน่ๆแต่กูไม่รู้ราคา
คนละทีไปเอาจริง
เล่นไหมเนี่ย
ไอ้หมดถ้าเต้ยแบก
โอ้ทางนี้ได้ได้คลิปแล้วไง
<laughs> หลอนเกิน
ปีศาจเลื่อยอาละวาดนะเต้ยอย่าลืม
ปีศาจเลือดอาละวาด